ครับ
เอาง่ายๆครับผมจนกว่าจะจบซีรีส์นี้ยังไม่กล้าที่จะพูดอะไรมากครับว่าทีมไหนดูเรียกได้ว่าฟอร์มกำลังมาหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะดูเหมือนว่าสองทีมนี้ค่อนข้างจะสูสีกันมากขนาดในเกมแรกเนี่ยยังมีจังหวะที่ค่อนจะพลิกผันพอสมควร
ครับ อืม
อะไรๆก็ยังไม่ง่ายนะที่จะมานั่งเดากันนะผมรอดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าครับผมเกมที่สองเข้าสู่หน้า draft ban กันแล้วครับผมดูกันที่ตัวแบนซิยังคงเป็น ซิกซ์ กับโอริอาน่านะฮะทางฝั่งของ Diamond Dog Pagan Wolf ฮะแบนไปที่ Gragas แล้วก็วูคองเหมือนเดิมแบนเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับพี่แบงค์สองตัวของทั้งสองฝั่ง
ครับผมอืมจะมีการตัดโอเรนาตลอดแล้วก็ซิกครับผมซิกนี่คือปล่อยไม่ได้เลยเนาะ damage dealer ค่อนข้างแรงกันเลยทีเดียวครับจังหวะ teamfight ครับผมแล้วตอนนี้ครับเพเกนวูฟครับมาเป็นไคสะนะครับผมอาริสตานะครับแล้วก็ทางด้านของการิโอนะฮะอืม
นะ คือนอกจากจะแรงแล้วยังจะ safe ด้วยระยะโคตรจะไกลเลยครับผมสำหรับ ซิกซ์
ครับ
แบนได้ก็แบนเถอะนะตัวมันค่อนข้างที่จะเจอแล้วปวดหัวนะฮะไคซาอลิสตาครับผมคู่นี้นี่แก๊งคู่หูเลนล่างสีม่วงนะฮะเจอบ่อยพอสมควรส่วนทางแกลิโอฮะเกมนี้ก็ยังอยู่กับทางฟลอยด์ลอตันเหมือนเดิม
ครับผม อืม
Diamond Dog เล่นตัวเดิมเหมือนกันนะก็คือไดอาน่าฮะน่าจะเป็นของสุดที่นั่นอย่างแน่นอนคามิลนี่อยู่ที่ว่าไปที่ใครนะฮะ
ครับ
เอส เอ็น เอ็น หรือรถถังเทพฮะเป็นตัวที่สามารถโยกตำแหน่งได้อู้ไม่เห็นมาสักพักหนึ่งนะฮะสำหรับตัวของซาย่าในตำแหน่ง carry
ครับ
ปกติแล้วมักจะเป็นไคซาเอสเรียลบางทีก็จะมีคอกี้แซมมาบ้างถูกไหมครับพี่แบงค์แต่เกมนี้
ครับ
มาเป็นซาย่าฮะแล้วไม่ได้เล่นคู่กับราคาเนี่ยเล่นคู่กับบล็อก
อืมก็จะไม่ได้เน้น combo คู่รักกันนะครับผมอามูมูฮะยูทูหยิบอามูมูมาฮะ
ครับ อู้ล็อกแล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นคามิล
โอ
top lane น่าสนนะเกมนี้จะเป็นอามูมูแทงหรืออามู
้
damage น่าสนอยู่นะตอนนี้อย่างไรก็ดีฝั่งเพเกนวูฟได้ตัว
น่าจะแบบยืนทนแบบหนักๆหรือเปล่าครับแล้วก็ให้ทางด้านตัวของซาย่าทำ
นะ
damage ไป
ตัวเปิดจังหวะเยอะมากเลยนะสำหรับเพเกนวูฟ combo คล้ายๆเดิมฮะจะเป็นคามิลกาลิโอแต่เกมนี้เปลี่ยนเป็นจาวานกาลิโอแทนเพราะคามิลโดนแย่งไปแล้วโดยทาง เอส เอ็น เอ็น ส่วน Two Step ฮะเหมือนเดิมครับผมยืนทนยืนนานนะยืนแทงอย่างเดียวเปิดโอกาสให้แนปเล่นให้ให้ได้เยอะที่สุดนะเพราะว่าทางเพเกนวูฟเนี่ย
ครับ
damage แทบจะมาจากตัวเดียวเลยฮะคือไคซาในทางกลับกันถ้า Diamond Dog มีตัวล้วงถึงสองตัวครึ่งเลยก็ว่าได้เพราะในสายตาผมอามูมูเนี่ยถ้าออกมันเป็นตัวลักษณะกึ่ง
ครับ
damage เวทด้วยเนี่ยก็เป็นตัวล้วงได้ดีพอสมควรเหมือนกัน
อืม
แล้วให้ซาย่าเอาตัวรอดด้วยตัวเองเอาฮะที่เหลือก็คือใส่ไปข้างหน้าอย่างเดียวน่าสนใจครับผม Welcome to Wild Rift ครับผมเกมที่สองใน Best of Five นี้ Pagan Wolf เจอกับ Diamond Dog ฮะนำไปก่อนหนึ่งแต้มนะ Pagan Wolf สลับฝั่งมาเล่นอยู่ที่ฝั่งสีน้ำเงินบ้างนะฮะและ Diamond Dog โยกไปอยู่ฝั่งสีแดงจะออกมาเป็นไงฮะรอดูกันครับพี่แบงค์ฮะ
ครับผมจนหมดแล้วถึงกลับมาต้องสแกนก่อนแล้วแม่วอร์ดฟรีครับผม
ครับ
เป็นสุทธินันท์นะครับ
นะฮะ
mid lane เหมือนเดิมครับแล้วก็เอามาช่วยกันก่อนครับตอนนี้
เดี๋ยวจะพูดถึงสองตัวละครที่โผล่มาในเกมนี้ฮะสักนิดหนึ่งในช่วงเวลาที่ต้นเกมน่าจะชิวๆกันก็คือทั้ง
ครับ
ตัวของอามูมู หรือว่าจะเป็น carry อย่างซาย่าเองก็ด้วยนะฮะ ความสามารถในการดันเลนของซาย่านี่ค่อนข้างจะชัดเจนจาก passive ของเขาทุกครั้งที่ใช้ skill เนี่ยฮะ
ครับ
ก็จะโจมตีทะลุได้อย่างที่เห็นเนี่ยฮะ รวมถึงการใช้ Double Dagger ด้วยฮะ
อืม
ท่าหนึ่งซึ่งเป็น เอล อี แบบ Line Skill Shot ฮะยิงเป็นเส้นนั่นเองก็จึ๊กๆไป ดึงกลับมา wave clear ที่แทบจะทันทีเลยครับเพราะฉะนั้นต้นเกมนี่ค่อนข้างจะ safe อยู่แล้ว อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของซาย่าก็คือความสามารถในการเอาตัวรอดด้วยตัวเองฮะจากการกด ultimate ฮะ
ครับ
จังหวะพี่แกโดดขึ้นฟ้า Feather Fly ก็ทำให้ตัวล้วงของอีกฝั่งเนี่ยเล่นแทบไม่ได้เลยยิ่งเป็นแกเลโอยิ่งเป็นจาวาเนี่ยน่าจะทำให้ดอฟฟี่เนี่ย
อ่า
เอาตัวรอดด้วยตัวเองค่อนข้างจะง่ายฮะ
การวางครับผม
ผมตั้งใจหลบ combo นั้นพอสมควรอยู่
<chuckles> เจอนี่ก็ต้อง
นี่ฮะแล้วก็มักจะเป็นฝ่ายที่กดดันก่อนเสมอฮะในเรื่องของการเดินเลน
แบบเดิน พยายามเดินห่างสะเก็ดแบบปีกไปนะขนขนนะผมเดี๋ยวโดนเบดคอลเลอร์ดึงกลับนะเจ็บอยู่ เป็นตัวที่แบบทำลายโซนให้เขาแบบไม่ยืนอยู่หลัง
ครับจังหวะจับกึด
minion นะครับ
ฮะ ถ้าเกิดโดนดึงกลับมาด้วย Blade Caller นี่ติด หลายหลายผลขึ้นไปเนี่ยฮะจะติดเป็นลักษณะของการ snare นะฮะ
โอ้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 แนปครับผมเกือบไปนอนแล้วฝั่งนั้น
นี่ฮะ
ยูทูบก็ Unbreakable ครับผมว่า Winter Bike ครับแซวไปทีฮะ
แสวแรงอยู่นะฮะ
ครับ
เจ็บพอสมควร เข้าไปแย่ๆฮะคิมิโนะ นี่ป่าของเขานะฮะ
ครับผม
ไม่ใช่ป่าฝั่งตัวเอง ไป invade มาฮะเพราะว่าน่าจะรู้แหละว่าอามูมูช่วงต้นเกมทำอะไรไม่ค่อยได้ เป็นตัวละครที่ late game เก่งมากนะฮะอามูมู teamfight ดีมากแต่ว่าตรงนี้โอ้สวยฮะ
โอ้แล้ว
เอสเอ็น
เนาะ
เอ็น
อืม
ไม่รู้ว่าเดาถูกหรือว่าจงใจไปทางนั้นอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า
เข้ามา ครับ
slingshot ไปโดนตัวของทางคิมิโนะพอดีทำให้ไม่สามารถทำอะไรได้
แล้วก็เปิดมาครับยอมแลกไปครับผมอันติอันติครับนะฮะ
โอ้
ไล่กลับครับผมเมื่อกี้ก็คิมิโนะครับกะว่าจะล็อกครับแต่ก็เฮกเทคสวนกลับไปครับ เอส เอ็น เอ็น
รับมือได้สวยนะฮะก่อกวนเยอะทีเดียวคิมิโนะที่ด้านบนแต่ เอส เอ็น เอ็น ก็ไม่เสียหายอะไรแถมยัง เรียกได้ว่าแลกกันไปแฟร์ๆด้วยซ้ำในจังหวะที่เป็นสองต่อหนึ่ง
ครับ
คุ้มค่าฮะดึงเวลาของ jungle อีกฝั่งได้เยอะทีเดียว top lane ของฝั่ง Diamond Dog
ครับผม
เนี่ยได้ดันก่อนตามปกติฮะดอฟฟี่
อาการตอนนี้ครับดอฟฟี่ก็ พยายามเก็บเงินเก็บ เลเวลครับเดี๋ยวรอครับการโรมมิ่งมาจากด้าน jungle
ตรงกลางนี่ก็เหมือนเกมที่แล้วฮะ ไม่น่าต้อง mention อะไรมากครับผม นิ่ง ๆ กันไป
เดี๋ยวรอไฟอย่างเดียวครับ ตอนนี้ทั้งคู่นี้รอเพื่อนครับผมนะ ต้องรอของเพื่อนนะ เอสเอเ เฉือนไปผม Sweep Tactical ครับ ด้านล่างครับเหมือนจะเอาหรือเปล่าครับเข้าไป
โอ้
headbutt ครับ แต่ Unbreakable รอไว้เลยฮะ
เลี้ยงตำแหน่งตัวเองได้สวยครับดอฟฟี่
ครับ
ถอยทันที เพราะเมื่อกี้ fair player คงไม่ได้อยากจะมง อยากจะทุบ
A dragon has spawned.
ตัวของบรอมเท่าไหร่หรอกฮะ ถ้าเลือกได้ก็คงจะใส่ดอฟฟี่มากกว่า
<chuckles> อ่า
แต่มันไม่ถึงฮะ แล้วก็ ยู ทู เอาตัวบังไว้ด้วย หมดสิทธิ์เลือกฮะ จังหวะ gank ครั้งนี้ของทางคิมิโนะก็ ถือว่า ไม่สามารถสร้าง ความเดือดร้อนให้กับ Diamond Dog ได้เป็นครั้งที่สองครับ
ครับ ก็ตอนนี้คอนเทส
ต่อไปที่มังกรแล้วครับตอนนี้พี่แบงค์ฮะ
มังกรมาครับนะฮะโพกไปหนึ่งทีผมจุกๆนิดนึงครับกิมิโนะเข้าไปครับล็อกกับขึ้นหัวเฮดเทคมาแต่สวนด้วยคาตาลิซึมครับผมแต่เหมือนจะได้เดนเซเดนจะเจ็บหรือเปล่ากิมิโนะครับยังยืนไหวอยู่ครับผมแล้วก็ร่วงเข้าไปสุนินันท์ครับลงไปก่อนดอฟฟี่ว่าไงครับโดนไล่ครับดูสเต็ปมาครับ ดึงๆมาครับเจ็บๆเหมือนกันทันเดอร์โดของเบดคอร์เรอร์แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับ
เสียหนักทีเดียวครับเพเกนวูฟได้ไปถึงสี่ kill เต็มๆในช็อตนี้
โอ้
Diamond Dog ได้มังกรก็จริงนะฮะ แต่คุ้มหรือเปล่าเงินดีดออกไปเกือบๆ
อืม
สองพัน โกเลยครับเพเกนวูฟจังหวะเข้าทำที่ดูเหมือนว่า Diamond Dog จะฝืนเอามังกรไปหน่อยทำให้ในวงบ่อมังกรตรงนั้นฮะกลมๆ
ครับ
ทำให้ตำแหน่งมันค่อนข้างจะแคบฮะเพเกนวูฟ ตูมตามใส่ด้วย combo ตามปกติฮะไม่ว่าจะเป็นอลิสตาไม่ว่าจะเป็นตัวของจาวันโฟบวกกับกาลิโอที่รอเสริมอยู่แล้วฮะ Diamond Dog
ครับผม
หายอย่างไวแล้วแผงหน้า ทำให้เหลือแค่ดอฟฟี่คนเดียวฮะไม่มีจังหวะได้ยืนยิงเท่าไหร่
และตอนนี้ ยู ทู ครับผมเพิ่งมาแท้ๆครับเก็บฮันนี่ฟรุตกันเลยทีเดียวครับโดนไคสะยิงครับยิงแบบไม่หยุดนะฮะ ด้านดอฟฟี่นี่ก็ต้องหาคนโซนที่หนักๆมากๆครับผมเพื่อที่สแปมนะครับ
คิมิโนะ
ทางด้านกระสุนลงไว้ครับผมแล้วค่อยรอเบรดคอร์เรอร์ครับผม
เอาไหมฮะจาวานยืนจ้องอยู่ในพุ่มเลยฮะ
วินคอนดิชันนี่มัน จะยากหรือเปล่าแล้วก็พุ่งเข้าไปครับน็อกกลับคืนมาย้ำต่อไปดอฟฟี่ครับผมยังไงต่อถอยกลับไปได้ผมแล้วนี่ครับผมฟิชชูลงอีกทีทางด้านนี้ครับผมเข้ามาล็อกครับแต่จะสวนกลับได้ไหมเสียไปแค่ปลายเพลเยอร์ครับ
โอ้
Has spawned.
โอ้ยังถือว่า safe นะที่เสียไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นสำหรับทางเพเกนวูฟที่เปิด
ครับ
fight มา แล้วปิดตัวของดอฟฟี่ไม่ลงนะฮะจังหวะ Curse of the Sand Mummy stun สามตัวเต็มเต็ม
โอ้
เกือบจะเป็นหายนะกว่านี้ด้วยซ้ำนะเพเกนวูฟ Diamond Dog ถือว่าสวนได้ดีฮะแต่ยังขาดในเรื่องของการปิดสกอร์อยู่ฮะเหลือน้อยแต่เก็บได้ลง
และ สุดที่นันครับผมโผล่เข้ามาครับเช็คกันสักหน่อยครับผมทางด้านฟอร์ตันครับโซนออกไปก่อนแล้วริโพรอครับ
อุ้ย
อ๋อเลื่อนน้อยครับผมคิมิโนะครับแอบมานิดหนึ่งครับสุดที่นันครับไม่ปั๊บรอไปเลยผมน็อกอัพไปสองอีกเหมือนกันยังไงดีครับเจ้าไหวหรือเปล่าเฮดเทคครับผมคันเอาไม่ไกลไว้เอสเดนและนี่
โอ้ล็อกสาม
จี เอ ครับเสียไปแต่เดโดสุดที่นันก็เจ็บอยู่เหมือนกันครับผมตามต่อได้หรือเปล่าทางด้านเอสเอ็นผมก็ไปย้ำต่อครับนี่ฮะจังหวะเลื่อนลงเลื่อนน้อยผมเอาหน้าไปยิ้มยิ้มให้เขาครับผมเขาก็ไม่ พูดพร่ำทำเพลงครับผมสวนไปเลยฮะ
โอ้จังหวะฝืนมาฝืนกลับไม่โกงนะฮะ Diamond Dog ตอนแรกก็ดูเหมือนจะฝืนๆแล้วเพกันวูฟโดยเฉพาะคิมิโนะจังหวะ Cataclysm สามตัวเต็มๆดูเหมือนจะสวยมากแต่กลายเป็นว่าทีมของตัวเองฮะ ไม่ได้อะไรคืนมาจากจังหวะล็อกตรงนั้นเพราะ damage ขาดเต็มๆฮะ
ครับ
เลยกลายเป็นการ ได้จังหวะที่ดูเหมือนจะดีโถมใส่เข้าไปแล้วเป็นการถวายคืนให้เขาเองฮะการเงินตอนนี้
<chuckles>
กลับมาเท่ากันเป๊ะอีกแล้วครับพี่แบงค์ฮะ
ครับผม
ยี่สิบห้าจุดประมาณ
ผมแปลก
ห้าเค
ผมแปลกใจว่าคิมิโนะเขาเลือดน้อยแล้วเขาแบบยังจะสู้ผมเขาคิดว่าคงจะได้เปรียบแหละครับอาจจะแบบ Diamond Dog Group Up มาไม่ทันหรือเปล่าก็เลยชะล่าใจครับในส่วนนี้ครับ
มีหลายปัจจัยครับผมที่เข้าใจได้ก็คืออย่างที่เห็นนะครับแต่คือสวยมากจริงๆแล้วเขารู้ด้วยว่าอามูมูเนี่ยใช้ ulti ไปแล้วยังไงก็ไม่มี ulti แน่นอนหลายๆอย่างมันดูเหมือนจะดีนะแต่สุดท้ายมันไม่ดีจริงครับผม
ครับ อาครับผม นะครับ แล้วก็ปล่อย Ripper ไปครับได้มาหนึ่ง plate ครับผมใน turret กลางครับ
เกม โมบ้า ก็อย่างเงี้ยแหละฮะ
อืม
ต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีฮะแล้วแบบด้วยข้อมูลที่มีจำกัดครับผมบางครั้ง เลือกไปแล้วก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาฮะ
ครับ
บางครั้งก็เลือกถูกบางครั้งก็เลือกผิดครับปนๆกันไป และครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นการเลือกที่ Diamond Dog ได้เปรียบกว่าแหละ
อืม นะ ฟลายเพย์ครับผมน่าจะเตรียมพร้อมครับผม contest fight ครับในตัวของมังกรครับ โอ้โหด้านบนนี้ครับผมเจอ เอส เอ็น เอ็น มาแซวแรงครับผม hook shot มาจังหวะนี้ครับจะสวนมาเฮดเทคครับผมนะเซียนตัดเซียนแต่มันจะง้างกลับครับการเลยแต่ไม่ไหวครับโดนนั่น เอส เอ็น เอ็น solo kill ไปฮะ
Solo queue เลยนะครับผมสำหรับทาง เอส เอ็น เอ็น อย่างนี้ก็เป็นงานหนักแน่นอนนะของ Pagan Wolf
ครับ
มังกรตัวนี้น่าจะ contest ยากมากๆครับ ต้องเล่นสี่ต่อห้าไปอีกสิบวินาที คามิล teleport ลงมาทันทีฮะจะเอาให้ได้ฮะ
แล้วก็ อืม สิบวินาทีอันนี้ครับผมที่สบายครับสำหรับตัวของ Ocean Dragon ครับ Diamond Dog ได้ไปครับผม
มังกรตัวที่สองอีกแล้วนะฮะแต่เกมนี้เป็นฝั่ง Diamond Dog ครับไม่ใช่
ครับ
Pagan Wolf
เรียกได้ว่าทางด้านของ การเรนนะฮะอย่างที่เฮียโก้ว่าไว้ครับเจอกับ timing นี้ของคามิวนี่จะหนึ่งหนึ่งลำบากครับผม
ไม่ใช่ตัวเน้นหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่อยู่แล้วครับการเรน แต่ถึงขนาด
ใช่ครับ
ปกติแล้วโดน solo queue นี่ไม่ใช่งานง่ายนะเพราะการเรนอึดมาก แต่ช็อตเมื่อกี้ต้องยอมรับว่า
ครับ
เอส เอ็น เอ็น นี่เล่นเป๊ะจริงๆ
อืม แพ็คอยู่ตรง
คือโดนทุก skill แล้วฮะ
ครับ
จังหวะรอ
แพ็ค
True Damage ของ Precision Protocol
อ่า
จังหวะ Slingshot เพิ่ม Attack Speed คือโดนครบทุกอย่าง
อ๋อโอ้ Unbreakable อยู่ฮะ Headbutt Pulverize ไปแล้วก็ถอยครับทางด้านไฟไปเยอะ มาอีกแล้วครับ โอ้โห ข้อหนึ่งครับผม โอ้โหล่อซื้อครับผมคิมิโนะเข้ามาต่อยังไงดีครับเสียบมากันจังหวะนี้ครับ hook shot ออกไปได้มาเอสเดนยังพริ้วอยู่นะ
เพลินๆนะ
อ่า
ผิวกว่าแล้วครับเคมิล
ครับผม
คือ เจ โฟร์ อาจจะไม่ใช่ตัวที่ล็อกดาวน์หนึ่งตัวเก่งขนาดนั้นนะฮะเน้นในเรื่องของ team fight ซะมากกว่า ไม่เหมือนกับคามิลไม่เหมือนกับไวในสองในเกมที่แล้ว
ครับ
ที่เรื่องของการบังคับ fight ทำได้ง่ายกว่ามาก แต่จาวานี่แน่นอนข้อดีใหญ่ของเขาคือในจังหวะ team fight นี่ combo กับกาลิโอนี่ยิ่งกว่าคามิลอีกนะในเรื่องของความชัวร์
<laughs> และล่างครับผมฟอยรอตันโดนแบบที่ทางด้านการเรนโดนบ้างครับผมแล้วก็
โอ้แล้ว โอ้ไม่
รีบใช้กันเข้าไปยังไงก็มีผมก็มาย้ำต่อครับ สู่ชิ้นนันครับผม
โอ้เริ่มจะเป็น ตัวปัญหาซะแล้วฮะเซเนน
และแฟร์เพย์ครับผมเฮดบัตออกไปก่อนครับใส่ด้าน ยู ทู ยู ทู ครับเบเชอร์มาน็อกอัพไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับน่าจะเปิด Unbreakable View มาแล้วเหมือนกันทางด้านของอามูมูครับเข้ามาโซนไว้ก่อนครับรถถังเทพแต่แฟร์เพลเยอร์น่าจะรอดเปล่ายังยืนอยู่ครับยืนอยู่แบบสุดๆครับโดนไว้ให้ครับให้ด้านแนบผมยิงฆ่าด้านสู่ที่นั่นไปฮะ
แต่ระหว่างนั้นเองก็แลกไปสองตัวเหมือนกันนะฮะที่ด้านบนของจอรถถังเทพจังหวะแฟลชเข้ามา Curse of the Sand Mummy โดนไปสองตัวบวกกับเรียกแฟลชของแนปได้ด้วย ก็เป็นจังหวะที่สวยอีกครั้งหนึ่งของอามูมูอ่ะ
ครับ นั่นครับผมมาต่อครับเดินทูสเต็ปจะตามถึงหรือเปล่าครับผมนี่ฮะเฟเทอร์ครับ
หลังจากนั้นก็
ถอยออกไปได้ผมดอฟฟี่
ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของเขาแหละฮะ เอาตัวรอดเก่งจัดๆถ้าใส่อะ
น่าจะมีผลตรงตัวของบารอนาชอครับ แต่ลึกๆแล้วนี่วัดกันที่ team fight แล้วก็อาวุธ skill ล้วนๆนะฮะ ว่าจะจ่ายได้ดีแค่ไหนครับ ยู ทู ครับก็มามองมองจ้องๆนั่นตัวของฝั่งนะฮะ ฟลายเพลเยอร์ครับ ถึกชนถึกกันไปสุรินันท์ครับ น่าจะฟิกเลนครับผม push ตรงกลางไปลึกๆครับ
ตอนนี้จ้องไปที่แนปพอสมควรอยู่ฮะสำหรับทางเพเกนวูฟ
ครับ เอาละฮะผมกดกลับมาเฮดบัตพอไรขึ้นไปย้ำต่อครับผมและยังไงเนี่ยครับเปิดมา
อย่างที่ว่าไว้ โอ้
Unbreakable ครับผมแล้วคาตาลิซึมครับจับล็อกด้วยเหมือนกันทางฝั่งนี้ครับยังไงโดนดึงกลับหรือเปล่าไอ้เดนมันดอกครับผมตามกดกลับเข้าไปทางด้านของฟอร์รอตันดูถือท่าจะไม่ไหวแล้วแล้วก็ ยู ทู เกือบตายเหมือนกันผมมีเทอร์ไปครับดึงดึงไว้ต่อเรียบร้อยผมอามูมูครับ triple kill กันเลยทีเดียวฮะ
นั่นแหละครับผมแนปไปก่อน damage ก็หมดครับ แล้ว Diamond Dog ครับแต่ละตัวนี่ก็ ยืนไถได้เลยอะเพราะว่า Pagan Wolf ตัวที่เหลือ damage ค่อนข้างจะน้อยมากๆพอได้เกือบจะเป็น
ครับ
clean ace แบบนี้ฮะไม่เสียใครเลยและเหลือแค่ผู้คนเดียวเท่านั้น ก็เปิดบารอนชอแล้วก็เก็บได้ง่ายๆฮะ
ครับ
Diamond Dog เกมนี้ อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆที่จะเก็บเกมนี้และตีเสมอ
อืม โอ้โฮ Infernal Drake ด้วยครับ
ตัวที่สามนะฮะ Diamond Dog จะได้ไหมหรือ Pagan Wolf จะหนึ่งเลยคือมีสิทธิ์จะ contest หรือเปล่าฮะถ้าเข้ามา จะรับ fight นี้ไหวไหมนะฮะเพราะว่าฝั่งของ
ครับผม
Diamond Dog นี่ค่อนข้างจะเก่งในช่วง late game ซะด้วยนะโดยเฉพาะอามูมู
อืม เมื่อกี้แบบให้ทางด้านบรอมครับผมรับไปเต็มๆครับ แล้วอามูมูเนี่ยสอนจังหวะสองครับเทิร์นออฟเดอะเซสมัมมี่แล้วก็เข้ามาจังหวะนี้เฮกเทคใส่เข้าไปที่ทูสเต็ปครับผมแล้วเทคนิคสวีปย้ำต่อครับ แล้วก็ฟิชชูมาดอกนี้ผมไม่ไหวครับทางด้านโดของพวกครับอันซาเบเบิลกันเลยทีเดียวไล่ตามย้ำต่อที่ปลายเพลเยอร์หรือเปล่าครับเทคนิคสวีปเข้าไปผมพยายามจะเฮดบัตถอยไปก่อนครับปลายเพลเยอร์จะรอดเปล่ารอดไปได้หมดแล้วสุดนี้ดันเข้าลึกไปอย่างนี้โดนโถมกลับไปโดนโถมกลับครับผมไปต่อครับเสียไปสองครับยูทูแล้วก็สุทธินันท์ครับแล้วก็ได้เทอร์เลตกลางไปฮะ
ถล่มลึกเกินไปครับผม Diamond Dog ได้ป้อมกลางก็จริงนะแต่การเสียทั้ง ยู ทู เสียทั้งสุทธินันนี่ทำให้จังหวะเกมค่อนข้างที่จะเบรกลงไปฮะจากการใช้ตัวของบัฟบารอนชอในการดันต่อได้นะถ้าเกิดไม่ได้ถล่มไปตรงนั้น เพราะว่าตอนแรกสุดเลยถ้าเก็บทูเซฟได้แล้วจากการให้คามิลฮะล็อกดาวน์นอกป้อม แต่หลังจากนั้นเผลอไปเล่นในป้อมเยอะมากๆฮะ เลยคืนเข้าไปสองตัวฮะแล้วเบรกเกมลงตรงนี้เพแกนวูฟน่าจะพอใจกับช็อตนี้มากๆฮะ ไม่อย่างนั้นน่าจะเสียมากกว่านี้เยอะเลย
ใช่ครับ ถือว่าเป็นช็อตโถมเข้าไปครับกะว่าอยากจะปิดนะฮะทางด้านของอริสตาผมแต่ว่าไม่ได้บอกแล้วนี่ปลายเพลเยอร์ครับเห็นบัตรพาวไรใส่ด้าน เอส เอ สักหน่อยครับเทคนิคสวีปสวนกันไปครับลดไปกึ่งหนึ่งครับผมแล้วก็ถอยกลับนะฮะ
ฮึกเหิมไปหน่อยฮะ Diamond Dog
เออ อืม
ก็ต้องกลับมาตีทรงกันใหม่แล้วฮะตอนนี้ score kill เยอะกว่าเยอะก็จริงการเงินไม่ได้นำมากขนาดนั้นนะฮะ
<chuckles> ครับ อืม
เพแกนวูฟยังอยู่ในระยะที่เอื้อมถึงได้ฮะเพราะฉะนั้น
ตามติดกันอยู่นะครับ โอ
ยัง้ไม่ชัวร์ฮะตอนนี้
และทางด้านโดของ Diamond Dog บอกไม่สนใจครับโถมย้ำต่อครับจังหวะที่ตัวของเฟงเกนบูธอาจจะไม่พร้อมหรือเปล่าเอ่ยและทูสเทปเปิดปิงเข้ามาครับผมมีการปิงบอกกันครับผมฮะปิงบอกกันครับต้องเอาซะหน่อยครับตอนนี้ค่อนข้างเจ็บแล้วก็อันเบรเบิลวีไปคาร์เตลิซึมจับข้อมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมยังไงดีครับเริ่มฟิชชูไปแล้วของด้านยูทูครับสกิลก็เสียกันไปแล้วทางด้านโอคามิลครับผมพุชกลางไปต่อฮะน่าจะไม่ไปครับทางด้านไดมอนด์ด็อกฮะ
โอ้โหเจ็บเจ็บ โอม เมื่อกี้เพเกนวูฟตัดสินใจโบกแบบบุกเลยอะโถมเลยอะเพราะ Diamond Dog เนี่ยเป็นสี่คนนะฮะเพราะว่าคามิลอยู่ไกลมากๆ
ครับ เอาเอาเอา เอาเอาเอากาเรนครับผมกาเรนครับ
แต่
โอ้โหจ่ายแฟดไปเลยครับ
เสีย นะช็อตเมื่อสักครู่นี้จังหวะโถมใส่ที่ต้องยอมรับจริงๆว่า
ยังไงฮะ
ยู ทู ฮะศูนย์สองฮะไม่เป็นไรฉันรับได้ทุกอย่างฮะ
ครับ <laughs>
กดตัวของกากอย Enchantment ฮะตัวเทามาเลย
ครับผม
อึดจัดๆฮะกางโล่เอาไว้ด้วยทุกอย่างของเพแกนวูฟที่ถวายลงไปก็เลือดแทบไม่ลดเลยฮะ
ด้านตัวของฝั่งเพเกนวูฟนะฮะก็ถอยกลับผมกรุ๊ปอัพกันใหม่ครับส่วน Diamond Dog ครับก็เตรียมแล้วฮะบารอนนาชอ
เป็นปัญหาจริงๆนะครับบรอมตัวนี้ หลายช็อตต่อหลายช็อตทีเดียวที่เขาสร้างสร้างสรรค์จังหวะให้ทีมได้
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งในฐานะตัวล่อฮะช็อตที่หน้ามังกรที่เก็บสี่ก็เกิดจากทางฝั่งของเพแกนวูฟสาดทุกอย่างใส่บรอมก่อน
มา
เปิดโอกาสให้กับทางรถถังเทพเข้ามากดเอาติง่ายๆเลยบารอนชอเกิดแล้วนะฮะตัวที่สอง
<laughs> ครับเป็นการสแกนวงเคลียร์ครับ vision กันให้หมดนะฮะเพื่อที่จะ set up ครับผมบารอนนาชอเห็นเห็นอยู่นะครับเดมอนด็อกครับผมแต่ก็รอครับเพราะว่าทางด้านโดของฝั่งเคเกนวูฟก็มีการเรนครับผมฟิกเลนอยู่ฮะ push กันไปอุ้ยมีทางด้านดากอนกำลังจะเกิดด้วยนะครับตรงนี้อ้าวโผล่บนมาครับเขาก็ดักเลยครับ
อ้าวล้อมฮะ
ไดมอนด์ด็อกครับผมผู้โชคดีเป็นใครครับผมเป็นทางด้านของกิมิโนะก่อนหรือเปล่าเฮดเทคเข้ามาครับสตาร์ซีจบลงกันไว้ฟิชูไม่โดนผมแล้วก็น็อกอัพกลับขึ้นไปสามใครจะอยู่ใครจะไปเหมือนทางด้านของฝั่งเพเกนวูไม่ค่อยดีครับผมโดนครับไล่เก็บวันบายวันครับทูสเต็ปโดนเทคโนสวีปไปต่อจะสับครับผมจัสติกส่วนมาแต่ก็ไม่ไหวครับเอสเอ็นเอจัดการไล่แบบหมดและคิมิโนะครับผมโดนครับวินเทอร์ไปตามย้ำต่อคิมิโนะพยายามจะพุ่งหนีหนีไม่ไหวผมโดนบลอมปิดไปครับ
เรียบร้อยก็แบบนี้หมดทีมคลีนเอสครับผมห้าต่อศูนย์คิวในไฟนี้ เปิดไปที่บารอนชอทันทีช็อตเมื่อสักครู่นี้นี่ทางฝั่งของ เอส เอ็น เอ็น นะคามิลเดินผ่านเลยนะครับไม่สนใจคิมิโนะด้านหลังที่มันล้วงหลังไม่สนใจตัวของแฟร์เพลเยอร์ฮะจะเอาแนปคนเดียวฮะเฮกซิกออนเมตัมยัดไปที่ carry แล้วก็เรียบร้อยเลยครับไฟนี้ไม่มี carry ก็คือจบทันที
โอ้หมดนะผม
ได้ทุกอย่างครับ Diamond Dog ตอนนี้อยู่ในมือ
โอ้โหแถมเอลเดอร์คราวดากอนไปด้วยนะครับผมซึ่งเป็น play ที่ลำบากครับของนั้นเพเกนวูฟ
มังกรสี่ตัวเต็มๆนะพี่แบงค์ฮะ
ครับเหมือนเดิมนะเหมือนโดนเหมือนโดนเดจาวูครับผมตอนนี้
ฮะ
ภาพเหมือนรอบก่อนที่จะ rematch เลยฮะมาประมาณนี้เลยครับ
ฮะ
สลับกันคนละซีรีส์หรือเปล่านะอันนี้ผมก็ยังไม่อยากฟันธงนะครับเพราะว่ามันมีเหตุการณ์เงินนำอยู่หมื่นหนึ่งแล้วก็ถ่ายผมกลับมาได้ครับ
ในส่วนของ ใช่ฮะในส่วนของทีมแดงนะฮะ
ครับ
อาถรรพ์จัดๆไอแดงมันเป็นนักสู้นะก็
และ จะซิ่งหรือเปล่าล่ะ อ่าอ่าอ่า กอดกันไว้ครับผม Turret Cannon ฮะ กอดเอาไว้ กอดเอาไว้แหลมๆมาอย่างนี้เหมือนจะอยากเปิดครับผมแต่คือเข้าสวีปครับแซวไปแล้วฝั่งและซาย่ายิงอย่างเจ็บโอฟอยรอตันต้องจ่ายแฟดกันเลยทีเดียวฮะยังไงครับยังไงดีครับสปินพุชกันไปครับผมกลางกับล่างครับ
อู้เจ็บจัด
และด้านล่างไปด้านตรงกลางย้ำต่อผมอาจจะผมเข้าใส่ได้เด็กสั้นหรือเปล่าไอ้ครับต้องเปิดแล้วครับผมถ้าไม่สู้ตอนนี้ไม่รู้จะสู้ตอนไหนครับผมเราก็เนี่ยครับปูนฟอครับผมพยายามจะรวบต่อแต่ก็ละลายกันหมดครับด้วยความต่างของการเงินแล้วก็เลเวลฮะ
อู้
จบกันไปผมในซีรีส์ที่สองครับตีเสมอมาได้ครับ Diamond Dog ครับหนึ่งต่อหนึ่งฮะ
ครับไม่รู้จะสู้ตอนนี้ก็ไม่รู้จะสู้ตอนไหนแล้วจริงๆ แต่ตอนนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะเงินห่างเหลือเกินครับผมก็เป็นสกอร์ที่หนึ่งของ Diamond Dog ครับขึ้นมาตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งได้ครับผมตอนนี้ ซีรีส์นี้ ยาวอีกหรือเปล่าครับผมพี่แบงค์ฮะ
ครับผม มาดูสรุปกันหน่อยครับ ด้วย comp ที่เฮียโก้บอกไว้ครับผมเหมือนจะโซนได้ดีกว่าครับ Diamond Dog ครับ Curse of the Sass Mummy นะครับผมแล้วก็ทางด้านตัวของฝั่งบรอมนะฮะ สองชุดใหญ่ครับผม ตามด้วย Moonfall โอ้โห มันทุกอย่างที่เป็น เอ โอ อี ครับผมปั้น damage ครับมาแบบสุดๆครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นซาย่านะครับผมที่ ไม่เห็นบ่อยๆนะในตัวนี้ครับผม
แต่ดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะเหม็งเลยฮะสำหรับฝั่ง Pagan Wolf ที่
อืม
ต้องการที่จะ เล่นเป็น carry ตัวเดียวเป็นหลักแล้วฮะฝั่งของ Diamond Dog หยิบมาเป็นซาย่าก็คือพูดง่ายๆเลยฮะให้เขาดูแลตัวเองไป
ครับ
ที่เหลือก็ไปใส่อีกฝั่งเอาฮะ
อืม
น่าสนใจครับวิธีการเล่นที่ตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงฮะใน approach การเล่น carry ของทั้งสองฝั่ง และดูเหมือนในเกมนี้ Diamond Dog จะทำได้ดีกว่าฮะและ Player of the Match ครับผมสุดที่นั่นนะพี่แบงค์
อืมสุดที่นั่นนี่คือ จังหวะนี่แบบเนียนๆนะฮะผมเห็นว่าแบบเขาเข้าจังหวะสองแล้วก็ Moonfall ก็ได้ดีตลอดนะนะครับ
นะ
ทางด้านตัวของ
ไม่มีอีกแล้วนะเซราฟีนนะ
อืม <laughs> เซเลพีนสุดที่นั่นเซเลพีนห้าเกมแล้ว
ไม่มีอีกแล้วผม สายลุยแล้วว่าตอนนี้สำหรับสุธินัน
นะฮะ แต่ผมเขาคิดว่าเลือกมาได้ดีนะสำหรับทางด้านตัวของเอ่อฝั่ง Diamond Dog นะครับผมเขาให้แบบโซนเยอะที่สุดครับทำให้ทางด้านตัวของซาย่าผม stack ทางด้านตัวขนนกหรือว่าคีนครัชนะครับผมนะลงไปเรื่อยๆแล้วก็ เบดคอลเลอร์กลับมาผมเห็นว่าละลายกันหมดเลยฮะรวมถึงคามิลครับผมที่ทำ damage เสริมได้ดีครับผมในขณะเดียวกันฝั่งตรงข้ามเพเกนวูด damage ไม่มีนะฮะ
น่าจะเป็นส่วนของการกดดันไปที่ carry อีกฝั่งอย่างหนักด้วยแล้วทำให้พื้นที่ของซาย่ามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยังไงก็ดีฮะ เป็นแค่การตีเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นครับผมซีรีส์นี้ ถ้าทางจะอีกยาวไกลครับผมเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ พักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับผม